We'll run where lights won't chase us. Hide where love can save us. I'll never let you go.
สวัสดีครับผมตอนนี้นะคุณก็อยู่กับผมนายกอนนะครับและคุณกำลังรับชมรายการข้าวมันไก่ทีวีนะแล้วก็คุณกำลังอยู่กับเกม Outlast ใน part ที่หกกันแล้วนะผมตอนนี้เราก็อยู่กับโจมาร์ทคนเดิมนะขอเสียงหน่อย
สวัสดีครับผม
นะผมนะเราจะมาต่อแล้วฮะหลังจากที่เราไปเปิด เอากุญแจนะช่องขยะนะแต่ว่ากุญแจได้ลงไปนะนะลงไปมุดเลยนะครับโอเคครับเราก็มาหากุญแจต่อเลยนะครับผมโอเคครับคุณโจมาร์ทครับทำไงต่อฮะเมื่อมันไปแล้วเราต้องไปหาด้านล่างใช่ป่ะ
ครับผม
โอเคครับเราต้องไปนะต้องไปอย่างเดียวนะฮะจุดมุ่งหมายเราคือต้องหากุญแจนะเพื่อเอาตัวรอดอยู่ในชีวิตและทรัพย์สินทุยโอเคไปทางไหนแล้วเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม
<laughs> คุณไม่รู้ผมก็ไม่รู้อะเราต้องไปทางไหนเนี่ยก็ไม่รู้นะครับผม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยว อ๋อ โอเคครับ น่าจะทางนี้ โอ้ทางที่เราเคยมานะฮะ มันแล้วฮะใช่เลยอะมันใช่เลย โอเคครับเรา
โคตรสยอง
ใช่ครับผมเชื่อว่ากุญแจมันต้องอยู่
แต่ตอนนี้
ใช่ ผมพูดไม่ออกอะ มือสั่นนะไข่สั่นกลัวผี <laughs> โอเคครับ โอ้โหอุ้ยอุ้ยใจหมดโอ้โห
ตกใจเลย
โอเคครับ อ่า มีอะไรไหมเนี่ย ยังไม่มีอะไรอาจจะยินเสียงเฟซผมนะต้องขออภัยด้วยเปิดเฟซตั้งไว้ไม่ได้ปิดนะฮะ โอ้โห ไม่ต้องเลยมึงเดี๋ยวเดี๋ยวอย่านะอย่าเข้ามา โอ้โหเสียงเฟซนี่
เจอแล้ว
เจอแล้วโอเคครับเก็บนี่ What fuck the fuck say โอเคครับเอาขึ้น
นิ่ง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 โอ้ย
เฮ้ย โอ้ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ Do you like to kill me Do you like to kill me มันจะฆ่าเราปะ อุ้ยเกือบแล้ว
เกือบแล้ว
เกือบตกครับ
ขึ้นมาได้ไหมวะ
โอเคครับขึ้นได้แล้วโอเคครับกุญแจนะเราต้องเปิดจ้ะโอเคอืม ไปครับไปต่อเลย
ปิดก่อนไม่ได้เหรอ
เออเฮ้ยเกือบตกแล้วเนี่ยโอเคครับเฮ้ยเดี๋ยวเดินกระสุนก่อน ปี๊บโอเคกระโดดครับอุ้ย
เยี่ยม
เยี่ยมอะอืมโอเคข้ามได้ละ Follow the blood นะตามรอยเลือดไปนะครับผม โอเคมีฐานเนี่ยต้องการฐานเนี่ยโอ้ย
เจอพอดี
โอเคมาต่อเลยนะเมื่อกี้นะก็เกิดอาการผิดพลาดเล็กน้อยนะก็เออไม่ต้องสนนะ <laughs> ไปต่อเลยดีกว่าเดี๋ยวเราต้องไปทางนี้นะครับผม ใช่ป่ะครับโจมาครับ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปเช็คก่อนนะ เผื่อเจอฐานเฮ้ย
ท่าน
น
กระสุน
ี่ กระสุนกระสุน กระสุนที่มันส่องไฟนะฮะ ครับ
อุ้ย
เฮ้ยไอไอไอคนที่ล่าเราเมื่อกี้นะฮะ ที่เราไปเก็บเอ่อชนวนไฟอะฮะ
นี่เอ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่า
ขอด้วย โอ้โหโหดร้ายนะนั่น โอเคไปทางไหนต่อออกกระโดดข้ามเนี่ย
โอเค กระโดดกระโดด
วิ
จะเอ้ยอย่าหล่นนะ
โอเคครับ โอ้โหที่แบบนี้มันคับแคบนะ อุ้ย โอ้โหต้องลดเสียงด่วนเลยนะฮะเนื่องจาก เสียงเศร้าไม่หลอนบ้านะโอ้โหโอ้ยทาน
อุ้ยเจทาน
แปดก้อนแล้วเนี่ย ตอนนี้เป็นช่วงที่กำลังรวยทานนะฮะทานไปใช้ตากบนะฮะ
คิดฐานมากๆอุ้ยเจออะไร ไม่ใช่เจออะไร
เฮ้ยนี่ทางขึ้นอยู่เนี้ยโอเคครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเอา <laughs> พลาดหล่นลงมาครับต้องขออภัยด้วย อ่าก็มากับอีกรอบนะเมื่อกี้มีเสียงเสียงน้องนะมาวุ่นวายนะก็ขออภัยด้วยเอาตกโอเค
น้องน้องผมเองครับผม
โอเคเราต้องขึ้นใหม่นะเนี่ยโอเคทางไหนเนี่ยทางไหน
ทั้งว่าผม
โอเคครับเราโดดเอาเอา
ไม่ได้
เออเอาไปเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ทางนี้อ่ะโอเค เมื่อกี้โอ้โหเกิดพื้นดินทรุดนะฮะนะไม้
เยี่ยม ตรงไหนวะ
ไม้มันขาดคุณภาพนะครับผมต้องไปซ่อมนะซ่อมด่วนเลย มีใครไม้ซ่อมไหมวะ ครับอันนี้ ห้องน้ำนะฮะห้องน้ำรู้ว่าใครๆก็รู้นะแค่มองก็รู้นะห้องน้ำ
ผมจะว่าไม่ไม่หลบใครใครนะครับผม
มีรอยเลือดแบบนี้ไม่น่าไว้วางใจฮะแต่เราต้องเข้าแบบ โอ้โห ห้องมัน มันมันกว้างมากเลย เอาล็อก โอเคครับ โอ้โอ้โอ้ยเอ้ยบอกอะไรเด้
อุ้ย วอลไรเดอร์
อดานไงครับ รู้ครับเดี๋ยวผมรู้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้ก่อนนะ มีอะไร
ต้องมีใครสักคนแน่นอน
ไม่มีถ่านนะแต่มีมีกล้องไหนไม่มีถ่านนี่มันอะไรกันเนี่ย
ไม่มีทาง
What the เออมีไฟครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปี๊บโอเค
เฮ้ยเจออะไรเมื่อกี้
เฮ้ย ตามรอยเลือดโอเคครับเข้าไปครับ โอ้โห อุ้ยชิบหายแล้ว ไอ้ไอ้โสดตัวนี้นี่มันจะกินตับเราฮะ โอ้เราต้องหนีมานะโอ้ยเราต้องเราต้องใช้ใช้ห้องที่มันอยู่นะเพื่อการหลบหนีนะ โอ้เราต้องตามหา Father Martin เนี่ยไหนไหนเออ ฟารูเดบัตนะ โอ้โหมันดักมันดักเลย
ร้อน ร้อนทั้งตัว คน
ไอ้พวกนี้มันช้านะแต่ว่า ถ้าเราเข้าใกล้แต่ถ้าเราเข้าใกล้ๆมันนะมันไม่เว้นหรอกฮะ โอ้นั่นไงนี่ ไข่เห็ดไข่ไข่ด้วนฮะ เดี๋ยวให้มันไปก่อนไปสัก สองห้าวินะหนึ่ง สอง สาม สี่
สี่
ห้าไป
ห้าเอาไป
let's go โอเคครับเดินช้าๆนะไม่ต้องวิ่งนะเดี๋ยวมันรู้ตัวนะ ว้าย โอ้โหเห็นก้าวแล้วนี่ตกใจนึกว่าใครปิดประตูนะฮะปิดประตูใส่ก้อนแล้วมานอนตื้อกัน <laughs> โอเคครับเปิดประตู
ผมไม่หลอนอะไรหรอกผมผมมาซามากกว่า
เดี๋ยวหลอนซาวไม่ได้หลอนไม่ได้หลอนเลยนะนี่พูดจริงนะ เดี๋ยวพอผมเจอนี่มันเกลียดเฮ้ยฐานนี่
เฮ้ยทาน ศูนย์
เอาเปิดไม่ได้ ใจผมนึกว่าใครเปิดประตูนะ เสียงซาวไม่ก็หลอนชิบหายนี่แต่แต่ไม่มีใครอยู่ในห้องนะตอนนี้นะน่าจะจุดดีนะนะจุดจุดนี้นะครับผม ยับข้ามไปฮะโอเค
ครับโอเค
ยับโอ้โห
โอ้โห
เดินทางแบบนี้นี่เสียวหักนะโอ้
อ้าวโห
อะไรเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้น
no ไม่ โอ้มีทางขึ้นนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแล้วขึ้นไงเนี่ยประเด็นประเด็นอ๋อนี่นี่ได้ได้ได้
ขึ้นไงวะโอเค
ครับ โอเค เอาใหม่ฮะเมื่อกี้ผิดพลาดเล็กน้อยนะผิดพลาดทางเทคนิคนะโอเคเติมกระสุนก่อน บีบ
โอเค
เดี๋ยวต้องเดินรอบเสียวไม้หัก
ปิดไฟปิดแฟลชนะครับผม
ไม่ฮะเดี๋ยวแต่ผมเสียวไม้หักอย่างเดียวเนี่ยนี่คือประเด็นนะไม้หักโอ้โหดูอะมีรอยผุด้วยเนี่ยปวกกินนะ โอ้โหปวกปวกแดงไหม โอเคครับรีบข้ามเถอะเดี๋ยวมันมันมีการผุพังขึ้นมานะมีมีเหลืองนะโอเคข้ามไปฮะ
ผมไม่เสียเสียใจมากสามอุ้ย
หนึ่งสองสาม เฮ้ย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 
กล้องลนกล้องลน
เฮ้ยกล้อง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 
กล้อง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  กล้อง
เออไม่ ไม่โอ้โหโอ้ยใครมานั้นใครมา เฮ้ยไม้ไม้ไม้
ไม่ไม่ไม่
ขึ้นไปเร็วขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นขึ้นขึ้นไปขึ้น
ไม้จะหักนะเนี่ยอือหือเกือบแล้ว
อืมรับ
แล้วเมื่อกี้ใครเนี่ยเมื่อกี้ อืมชิบหายแล้วเนี่ย You need your commander โอ้โหต้องไปหากล้องเลยเนี่ย ต้องไปหากล้องในเงามืด โอ้โห ไม่เอ้ยไม่น่าเลยโอเคเราต้องลงไปใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว
สัวซ้ำซักจริงกันหน่อย
เราต้องเดินลงไปฮะ โอ้เมื่อกี้ใครเดินเนี่ยคือประเด็น มืดด้วยเนี่ยไม่มีกล้องเนี่ยทำไงดี โอ้ยครับเราก็ไปเถอะ นะไม่มีอะไรจะเสียละ โอ้โหเฮ้ย
อุ้ย
อะไรเนี่ยเฮ้ยฐานฐานเก็บฐานก่อนนะ
ค่ะ
เก็บฐานก่อน เผื่อมันใช้ได้นะแต่ไม่มีกล้องนี่คือประเด็นโอเคครับกลับเก็บไอ้เก็บกลับเก็บมาได้สองอันนะครับ โอ
โอ้้
ยเฮีย ต้องรอดนะรอดช่อง
แบบแบบนี้ใครไม่ร้อนหรอกผมก็กลับคืนไม่ร้อน
เออ มืดนี่แล้ว แต่ยังมีแสงไฟรอดให้นิดหน่อยนะฮะ แต่ก็ยังใช้ได้นะครับผมยังมีแสงไฟให้เราเห็นอยู่บ้างนะฮะ
อุ้ย บางเล็กน้อย
ต้องดูก่อนนะ โอ้โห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 
รู้เลยรู้เลย
เดี๋ยวรู้เบยครับ รู้เบยครับมีเหลืองฮะ มันอยากมีเหลืองกับเราฮะจัดให้สักหน่อยนะครับผม
รักรักอุ้ย
โอ้
เออ
อืม <laughs> อู้
เอ้ยเจอกล้องแล้ว
ไหนอะกล้อง
อะไรวะ
ไม่มีอะ
เมื่อกี้
โอ้โหมันนั่งเต็มเลยเนี่ย เขาตั้งวงดื่มเหล้ากันนะฮะ ไม่ใช่อะ โอ้โห
โอ้โห
ผมมืดมากเลยตอนนี้อ๋อนี่ไง รีบไป
เจอแล้ว
อะไรนะเอ้ยนั่นไงจ้องฮะเอ้ยอีติด หาทางเข้าเร็วเดี๋ยวเข้ามาโอเคครับ
อุ้ยกล้อง
กล้องเป็นไงบ้างฮะโอ้กล้องแตก โอ้โอ้โอ้โหเต็มเลยมาสัตว์มากูเตรียมรับเนอะโอ้โหมา
โอ้
โอเคครับมันมา
รับ รับน้องใหม่
โอ้โหกล้องแตกเลยเนี่ยมีการช็อตช็อตเล็กน้อยนะช็อตนะโอ้โหติดโอ้รีบไปเถอะไม้
โอ้
มันเต็มเลยตอนเนี้ย
มารีบมาเถอะ
ดิแบบเร็วไม้ไม้เร็วเร็วเร็วทางไหนเนี่ยทางนี้อ่ะโอเค ทางไหนเนี่ยโอเคครับทางนี้ครับ โอเคด้านบนด้านบนโอเคจำได้ครับโอเคขึ้นไปขึ้นไปเร็วเร็วเร็วโอ้ย
เดี๋ยวโอ้ย
โอ้ยรอดแล้วครับ อืมเป็นนาทีที่ระทึกมากนะฮะ ตื่นเต้นเร้าใจนะ ยังมีใส่เสียงอีกเนี่ย โอเคทางนี้จำได้โอเคส่องก่อนนะต้องดูลาดราวก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้าง
ผมว่าไม่มีแล้วล่ะ
เดี๋ยว รีบไปเถอะได้กล้องมาแล้ว โอเค
นี่
โอเคต้องปีนขึ้นไปใช่ไหมเนี้ย
ทางเดิมทางทางเดิมผมน่าจะนี่ไง
นั่นไงโอเคครับทางนี้ทางที่เราเคยตกมาเมื่อกี้นะเมื่อตะกี้นะ โอเคครับ โอเค เอาใหม่ฮะอืม โอเคครับ แล้วก็ รอบนี้ไม้มันจะหักกว่านี้ไม่ใช่ซ้ำรอยกันนะเมื่อกี้กล้องตกแตกแล้วนี้โอ้โหทั้งตัวตกแตกโอ้ไม่ใช่คนมันจะแตกได้ไงเนี่ย เดี๋ยวไปครับ เสี่ยวไม้หักเนี้ยไม้ผุด้วย โอเค กระโดดข้ามเนี่ย หวังว่าไม้จะไม่หักเหมือนคราวเมื่อกี้นะ เอา
อ๋อ
เอาอะไรครับเนี่ยทำไม
ทางเดิมครับผมทางเดิมผมรู้ไง
เอาทำไมทำไมคือทำไมเรา กระโดดข้ามไม่ได้อะอะมันคืออะไรอืม ทำไมครับ
ไม่เห็นไหมครับตรงนั้นครับผม ตรงนี้ไม้ยังไม่นู่นครับ
เดี๋ยวไปได้เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูใกล้ๆนะ เก็บเดินนะเสี่ยวไม้หักว่ะ อืมน่ากลัวด้านล่างนะโอ้มีแต่ไม้ฮะ สงสัยอยู่มานานนะหรือไฟไหม้ปะ
นู่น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 เจอแล้ว
ไหนอะ
เห็นยังที่ไม้ยังไม่ให้ปลูก
ไหนครับ ให้เราโดดกระโดดข้ามตรงนั้นเนี่ย คุณบ้าเปล่าครับ กระโดดข้ามได้แน่นะ ไม่มั่นใจว่ะ
ลองดูครับผม
โอเคครับ
เอาไม่ได้เล็กเพราะจะได้ตรงนั้นเอาไม่ได้
ไม่ได้ครับ เอ้าท่านต้องไปทางไหนครับเนี่ย
บอกว่าทางเดิม
โอ้ทางนี้ไม่เอานะเนี่ยไม่เอาอะผมผมจะไม่ยุ่งนะเรื่องนี้ริ้วจะไม่ยุ่ง ไปไม่ได้ครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอหาทางก่อนไปเดี๋ยวอีกรอบอีกรอบลองดูอีกรอบครับ โอ้ทางไปจะหมดแล้วเนี่ยเติมก่อน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวลองใหม่ฮะอีกสักรอบอีกสักรอบ มันน่าจะเราเราน่าจะลองดูเราจะดูดีๆก่อนนะว่ามันจะมีอะไรปะเนี่ย
สักรอบ
สักรอบมันต้องดูก่อนสังเกตหน่อยนะ ต้องสังเกตการนะว่ามันจะมีทางให้เราไปไหมฮะ นะ มีปัญหามันต้องแก้นะครับผม ต้องสังเกตด้วยนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวผมรู้สึกแปลกใจเลยนิดน้อยเดี๋ยวไปเดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับเออกล้องช็อตกล้องช็อต อือหือ กูวางว่าว่าอันไกลโพ้นเอาไม่ได้
โอ้ยอย่าบอกว่ามันโดดตรงนี้
โดดตรงนี้ป่ะนะเดี๋ยวไม่ได้อะ
ไม่ได้
เอามัน
เอ๊ะเออนี่ไง
เอ้ยนี่ไงนี่ไง โอ้โหควายตั้งนานเนี่ย
โอ้โห
งงนานนะ
ไว้งาน
งงนานแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยไฟ Father Martin in the animation box โอเคครับแอบ Father Martin ใน animation box อ้าว
เอา What ไอ
โอ้โหทางนี้
ทางเดิม
ทางนี้ผมรู้เลยครับผม มันคืออุปสรรคที่ก้าวไกลที่เราเคยมา โอเคเรา ต้องกลับไปทางนี้ โอเคครับ
ทางเดิมสินะ
โอ้โหเหนื่อยใจจริง โอเคไม่เป็นไรครับเอาใหม่เอาใหม่เราต้องเจอกับไอ้สองตัวนั้นอีกแล้ว พี่น้องกินตับนะฮะต้องเจอพี่น้องกินตับใช่ไหมเนี่ย
ตับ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 
อ๋อมันเจอแล้ว เอ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย รู้สึกว่าทางถูก ทางถูกใช่ไหมเนี่ย
ถูกนะครับผม
เอา
มันจะ
เอา
เอ้า ตกจากที่สูง
ขอไปครับเสือกตาย ผมโง่เองครับขอโทษครับเอามาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหเสือกตายทั้งนั้นโอเคเอาใหม่เอาใหม่
ขอเปลี่ยนมุมนั่งมัน
เออโอเคครับโอเค
โอเค
ไปใหม่ฮะเริ่มใหม่ เดี๋ยวอันนี้มัน saving อ๋อแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะเมื่อกี้มันเออ มีการ saving แสดงว่าการที่ตกเมื่อกี้มันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะฮะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะมันเจตนาอยู่แล้วนะโอเคครับเรา
อู้
ทางนี้ถูกต้องแล้วนะ ใครนะ
Only one way out. Only one way.
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะไม่ยุ่งนะเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่จะไม่ยุ่งนะฮะ โอเคไปครับ อืม โอ้โอ้กองโอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลก
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
โอเคไปต่อครับทำไมช่องทางมันแคบจังวะ ถ้า ถ้า คิดวอลเกอร์มาเนี่ยมีเฮฮะ มีเฮ
มีเฮฮาแน่นอน
ครับมีเฮฮาเลยนะเดี๋ยวรู้เลยครับ โอ้ พูดไม่ทันขาดคำมันมาเลยครับโอ้โห
อะไรครับ
ตายยากนะฮะ ตายยากนะครับผม โอเคโอ้ไม่มีทางไหนมีทางไหนจะหนีไหมเนี่ย
ผิด
อืม โอ้โหอย่ามานะครับเนี่ยอย่ามาโอ้มีช่องไอฮะ เก็บขึ้นไปได้ใช่ป่ะ โอเคครับ โอเคเราจะหลบหลบหลบอยู่ในช่องแอร์นะครับผมโอเคครับ
อุ้ยผ่านเลย
โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับนะก็ ก็ค่อยเจอใหม่ใน part ที่เจ็ดนะ part หน้าว่าเรื่องราวของมาจะต่ออย่างไงนะครับก็รับชมเพื่อความสนุกสนุกด้วยการรับชม Like and Subscribe ด้วยนะก็ผมกับโจมัสก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย
บาย
ถ้าชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์แชร์ติดตามหรือ Subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม
Baby, I love you, I need you here with me all the time.